สวัสดีค่ะ มื้อนี้ลูกสาวหล้ามาแล้วพาพี่พาน้อง มาเที่ยว ตลาดนัดนะจ๊ะเด้อ ตลาดนัดแถวบ้าน ห่างจากบ้านลูกสาวหล้าประมาณ 3-4 กิโลนี่ล่ะพี่น้องจ๋า กะเอา <laughs> นี่นะ เปิดเลยนี่ มาถึงก็ได้ขนมหวานไปเลยสองกระเปาะ <laughs> เชื่อว่ากระปุก <laughs> สองอัน สองอันนะจ๊ะ <laughs> นั่นล่ะพี่น้องจ๋า ผู้หลานเพิ่นนั่น เพิ่นว่าเพิ่นจะลดนั่นแหละ ลดน้ำหนักนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มักของหวานเนาะจ้ะเนาะ ของหวาน ได้แล้วก็มาหากับข้าวจ้า ช่วงนี้ก็ทำบ้างซื้อบ้างแล้วเนาะ บางทีก็เบื่อฝีมือตัวเองเนาะ เบื่อฝีมือตัวเองก็มาหากินฝีมือแม่ค้าเนาะจ้ะเนาะ นำตลาด ตลาดนัดเพิ่นก็มา ตลาดนัดหมูม่นเนาะ ตรงนี้เพิ่นเอิ้นตลาดนัดหมูม่น เพิ่นก็จะมาอาทิตย์ละ 3 วันเนาะ ที่นี่อาทิตย์ละ 3 วัน มีทุกอย่างเด้จ้ะ ตลาดนัดนี่ ทุกอย่างนี่ก็หมายถึง ทุกอย่างที่หมายถึงก็คือ มีของสด มีของแห้งจั่งซี้นะ มีไก่ มีหมู มีปลา อาหารที่ประจำที่เรากินกันแบบว่า ปกติเป็นอาหารพื้นๆ ที่เรารับประทานกันปกติอยู่แล้วนี่ ไก่ หมู ปลานี่เราขาดบ่ได้เนาะพี่น้อง ผักจั่งซี้เนาะ ขาดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่เจ้านี้ข้าวเม่า นี่ข้าวเม่าเจ้านี้อร่อย นี่ลูกสาวหล้าซื้อมาถุงหนึ่ง ข้อยก็ลืมถ่ายข้าวเม่ามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> โฆษณาให้เพิ่นอย่างดี แต่ว่าลืมถ่ายพี่น้องจ้า โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาถ่ายสู่เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เที่ยวหน้าถ้าเบิ่งเด้อจ้า ถ้าเพิ่นยังขายอยู่ เพราะว่าถ้าข้าวเม่าหมดแล้วเพิ่นก็อาจจะไม่ได้ขายเนาะ <laughs> นี่นะจ้ะ เลาะเล่นเดินเล่นชิลๆ ตอนบ่าย 4 โมงนะจ๊ะเนาะ ประมาณ 4 โมงครึ่ง บรรยากาศยามเย็น ช่วงนี้อากาศเย็นๆ เนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ดูแลสุขภาพนะคะ นี่ปลาทูนะคะ ไก่ทอด นี่ไก่ทอดอะ ไม้ละ 10 บาทเนาะ มีเงิน 100 ก็อิ่มคนหนึ่งอยู่จ้า ได้อิ่มอยู่ คนคนหนึ่งวันละ 100 ก็ได้อยู่ แต่มากกว่านั้นก็ คันอยากกินแนวอื่นก็จะมากกว่านั้น แต่ว่าถ้าแค่กับข้าวน่ะได้อยู่ <laughs> เนาะจ้ะเนาะ ค่าครองชีพ 100 นี่ถือว่าสุดๆ ประหยัดที่สุดแล้วเนาะ ปัจจุบันนี้ นี่นะจ้า แล้วก็ได้ไส้กรอกสองไม้ ไส้กรอกวุ้นเส้นเนาะ คุณหลาน เจ้านี่ก็บ่พลาดดอก เพิ่นก็ซื้อทุกครั้ง บ่ซื้อไก่ก็ซื้อไส้กรอก ได้ไปทุกครั้งนะเจ้านี้ เพิ่นก็ขายอยู่ประจำนะ เพิ่นมาทุกนัดเนาะ อาทิตย์ละ 3 วัน เพิ่นมาทุกครั้งว่าซั่นเถาะ จ้ะ ผักก็มีครบ ผักนี่มันแซงนี่ โอ้ย ผักบ้านๆ ถ้าจะหากินของแบบบ้านนอกบ้านนอกบ้านๆน่ะ ก็สิต้องตลาดนัดอะเด้อจ้ะพี่น้อง คันเข้าไปในเมืองมันก็จะไม่ค่อยมีเนาะ แต่เนี่ยซูชิเพิ่นก็มีเด้ เห็นว่าเพิ่นนั่นบ้านๆก็ได้ มีซูชินี่ นี่แม่ป้าฉัน แม่ป้าข้อย แม่ป้ายายลูกสาวหล้ามาแล้วนี่ เพิ่นมาขายอาหารอีสาน 3 ถุง 50 เนาะเพิ่นขาย แต่ว่าข้อยก็แวบไปอุดหนุนเพิ่น 1 ถุงเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าซื้ออย่างอื่นมาแล้ว คือว่านั่นล่ะ อุดหนุนเพิ่นก็บ่ค่อยได้กินพร้อมล่ะจ้ะ ก็เลยอุดหนุนซุปหน่อไม้มา 1 ถุงนี่ ถุงบักใหญ่เด้ เพิ่นให้หลายๆเด้นี่ เพิ่นให้หลายๆ พู้นน่ะ เพิ่นก็อยากขาย 3 ถุงอยู่ เพิ่นก็เหลียวเบิ่งหน้าอยู่ว่าคือบ่เอา 3 ถุง <laughs> แต่ข้อยก็เอาถุงเดียวเนาะจ้ะเนาะ คุณป้า เที่ยวหน้าครั้งหน้ามาใหม่เนาะ ครั้งหน้าก็จะมา 1 ถุงคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ <laughs> เนาะ พอได้คุยกัน พอได้ทักทายกัน อุดหนุนกันไป 1 กลุ่ม มานี่ แล้วก็ย่างเล่นเนาะ ย่างเรื่อยๆ เปื่อยๆ ชิลๆ ก็ข้าวโพดเนาะ ผัก โอ้ มีครบเด้ ไก่ ไข่ปิ้ง ไข่เข้า ไข่โต ข้าวจี่ โอ้ย มีหมดอะจ้ะ มี ส่วนมากน่ะจะมีครบอยู่ตลาดนี่ มีแม่ค้ามาขายแทบจะทุกอย่างที่พื้นๆที่เรารับประทานเรากินกันอยู่น่ะ คุณหลานข้อยก็ซื้อผักนี่ ซื้อกระชายไปเฮ็ดผัดเผ็ด เพิ่นว่า เพิ่นอยากผัดเผ็ด เพิ่นก็ไปแวะซื้อกระชาย มื้อนี้เพิ่นมาเป็นนางแบบให้นะจ๊ะ พามาช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งตลาดนัดนะ เจ้านี่เพิ่นก็ขายนี่นะ 10 บาท 10 บาท 10 บาทแหน่ 5 บาทแหน่ จั่งซี้เนาะ ก็พอไหวเนาะ พอไหวอยู่ สายตาข้อยก็แพลนไปเจอกล้วยพู้นน่ะ กล้วย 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 พี่น้อง กล้วย กล้วยน้ำว้า มีประโยชน์ เพิ่นว่า ย่างดิ่งใส่ไป เดินไปที่กล้วยเลยนะจ๊ะ บัดนี้เนาะ พู้นน่ะ กล้วย กล้วยช่วงนี้ ช่วงนี้กล้วยถูกเนาะ กล้วยน้ำว้า ช่วงนี้กล้วยเริ่มต้นที่ 10 บาท ถ้าดำๆแน่ก็อาจจะถูกกว่านั้น <laughs> แต่อันนี้คือเริ่มต้นที่ อันนี้หวีละ20กับ25แต่ว่าเจ้าอื่นก็มีอยู่หวีละ10บาท แต่คุณหลานบ่พาจอดซื้อคุณหลานพามาซื้อหวีละ25 <laughs> ก็เลยได้เอาเนาะ นี่ล่ะจ้า มาแล้วได้ไปเจอลูกชิ้นแล้วพี่น้องแม่ค้าเว้าม่วนอุดหนุนแม่ค้าอีกแล้ว ซื้อไปฝากลูกว่าซั่นคือหาแนวอันสิไปฝากลูกก็เลยมาเจอลูกชิ้น สมัยก่อนเจ้าของก็มักมักเด้ ลูกอันเจ้าไหนน้ำจิ้มอร่อยนี่ตามซื้อเด้สมัยก่อนนี่ กินกับผักหลายๆเนาะโอ้ยสุดยอด แต่บัดที่นี่ช่วงหลังๆมาที่ไม่ค่อยสบายมานี่ ที่ป่วยมานี่ก็คือ ก็ กินหยังได้น้อยลงก็กินได้บ่เกิน2-3ลูกสินะจ้าลูกชิ้น ก็อิ่มแล้วจั่งซี้ ก็ซื้อมาอุดหนุนมา5ไม้เนาะ5ไม้5ไม้40บาท มันจะมี ไม้ละ10บาท3ไม้เนาะไม้ละ5บาทพร้อม ไม้ละ5บาทก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ไม้ละ5บาทก็ยังมีอยู่ แต่ก็มันไม้เล็กเนาะ นั่นย่างมาตำใส่อัน ขนมเปี๊ยะอีกแล้วนี่ เนาะ ของชอบเนาะจะผ่านได้ไงอะก็ต้องอุดหนุนพ่อค้าอีกแล้วนี่เนาะ พ่อค้าสักลายเนาะ <laughs> พ่อค้าสักลายเนาะก็จะเป็นแปลกๆตาเด้พี่น้องจ๋านั่น แปลกๆตาเราต้องซื้อเนาะ <laughs> อุดหนุนพ่อค้าไปอีกหนึ่งกรูปนั่นได้มาแล้วขนมเปี๊ยะไส้ฟักว่าซั่น มักไส้ฟักว่าซั่นเถาะ นั่นเอามาอ้างหมู่พร้อมเด้บัดนี้ แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศทางกลับบ้านสู่พี่สู่น้องเบิ่งที่คือเก่าละจ้านี่ทางกลับบ้านนี่มาน้อย2ตัวอยู่ข้างทาง ถนนเส้นนี้ถ้าคนที่ไม่เคยมาก็สิว่าเปลี่ยวๆก็จะว่าอันนั้นแน่เนาะเพราะว่ามันเป็น อะไรอ่ะ อันข้างหนึ่งเป็นคลองเป็นห้วยหลวงเนาะอีกข้างหนึ่งก็เป็นทุ่งนา แต่ว่ามันมีป่า แต่จริงๆแล้วนะมันก็ไม่ได้เปลี่ยวอะไรหรอกแค่มันมีป่าแบบ ป่าสองข้างทางซื่อๆทะลุป่าไปก็คือทุ่งนาที่ผู้คนน่ะอาศัยอยู่จั่งซี้นะ แล้วก็ ห้วยหลวงนี่ก็ คนที่มาหาปลาก็จะอยู่แถวนั้นอยู่ตลอดคือจะมีคนตลอดนั่นแหละ แต่รู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยเห็นน่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ